อะค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู จริงๆเมื่อวานนี้นะคะ ลงคลิปนี้แล้วค่ะ แต่ว่าชาวเน็ตค่ะได้มีการถกเถียงกันนะคะ ว่าสิ่งที่คุณออยศรีและผองเผือกได้โพสต์นะคะคือใคร เพราะว่าโพสต์เดียวนะคะสะเทือนหลายมูลนิธิเลยค่ะ โดยเพจออยศรีและผองเผือกนะคะ ได้โพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่าขอเงินบริจาคไม่หยุดโพสต์ขอของขาดก็ไม่หยุด ไม่รู้เอาเงินไปไหนไม่ไปซื้อล่ะ ขาดทุกวันแต่ที่แน่ๆว่างพอไปทำสติกเกอร์ชื่อมึงมาแปะกล่องข้าวทำทำไม PR ตัวเองจากเงินบริจาคหรอ เอ้าเดี๋ยวมาว่ากูร้ายอีกร้ายก็ร้ายวะ มีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ บอกว่าเดี๋ยวพอกูบอกว่าให้ชี้แจง ก็บอกกูว่ากูไปรบกับเขมรก่อนแล้วค่อยรบกันเองอีก แต่ถ้ามันมีคนที่กำลังฉวยโอกาสกูจะแตะไม่ได้เลยเหรอ แฮชแท็กออยสีคนร้ายๆตัวร้ายตลอด จริงๆตอนแรกมุกเห็นแล้วมุกนึกถึงคนคนนึงนะคะ แต่ว่าชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์กันเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าเป็นอีกคนนึง จริงๆก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเวลาที่มีสถานการณ์วิกฤตนะคะ เพจมูลนิธิต่างๆนะคะ ก็มาช่วยเหลือนะคะ เข้าชาร์จอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะไฟไหม้น้ำท่วมตึกถล่มหรือเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะไรต่างๆนะคะ หลายคนนะคะบอกว่าถ้าประเทศเราเนี่ยมีการจัดการงบประมาณที่ดีนะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณเพียงพออยู่แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์สถานการณ์วิกฤตนะ เราแทบจะไม่ต้อง donate กันเองเลยก็ได้ เพราะอย่างเช่นการยกเคสโควิดนะคะที่ยุโรปค่ะ สมัยก่อนตอนนู้นนะคะที่แบบว่าโควิดแรกๆนะช่วง สิบเก้า นะคะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าประเทศไหนจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าประชากรเขาติดโควิดเนี่ยคือเขาก็จะเยียวยาเลยเป็น cashier check นะคะจ่ายโดยตรงให้กับประชากรได้เลยค่ะ Once if I were you ถ้าเป็นประเทศเราล่ะ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ปึ้งให้คุกกี้ทำนายกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามันมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือกันอย่างทั่วถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธินะคะ หรือว่าการขาดแคลนนะคะ หรือว่าการแบบว่าโอ้โหมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะ ทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ชอบคลิปอะไรข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ